บ่จ่มเด้ ซี้หน้าเลย ถ้าชวนไปกินเหล้านำนี่บ่จ่ม น่ารักอยู่ ฟิลเตอร์ล้วนๆ แบบอยากไปไสนี่ไปได้เลย แต่ว่าซื้อเบียร์ให้ก่อน บ่ เจอซี้บ่ได้ดอก ฟังไม่ออก เฮ้ย หนักใจ หนักอกหนักใจแท้น้อ ฟังไม่ออกนี่ วาสนาหูซาเนี่ยนะ ได้นั่งจ่มนี่ บ่จ่ม บ่จ่ม จ่มบ่เป็นดอก มีแต่ยิ้มนี่ล่ะ ไผสิกล้าจ่มเนาะ รักเขา ฟังไม่ถ่อง สวัสดีค่ะ ห่างหายไปโดน ห่างหาย ห่างหายจากการมานั่งจ่มพู้นเดะ จะเห็นข้อยชัดบ่ กระตุกหรือว่าอิหยังก็บอกเด้อ ข้อยเว้าเร็วไปเหรอ หรือข้อยเว้าแบบ จนฟังบ่ทัน กับจ่มบ่เก่งแต่ป้อย <laughs> ป้อยเก่งเลยเหรอ โอ้ย บ่ได้ป้อยเด้ บ่ได้ป้อย บ่ได้ขนาดนั้น ถ้าบ่มีความผิดไผสิไปจ่ม นั่งอยู่ซื่อๆ เขาสิจ่มให้กันได้อยู่หวา เห็นฮอดขี้ตา อุ๊ย แรงแท้ อีหลีบ่ กระจกอยู่ไสล่ะ ไปไกลๆ ดอกซั้น อุ๊ย ขนคิงลุก หูซาเลยเหรอ ก็บ่ขนาดนั้นดอก อีหลีเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยกระจกก่อน บ่มี ห่วย ผู้ใดตึก หนีก็ดอกซั้น ซื้อยาโสดเลยนี่ โสด โสดบ่จริง พูดภาษาลาวเหรอครับ ลาวอยู่ไส อีสาน บ่เหลือโสด ป๊าด มางามแท้ ฟิลเตอร์ล้วนๆ ข้าวสารเสกเลยเหรอ เจ้าสิเอาข้าวสารเสกไปไส เว้าเข้าใจกันอยู่สองคนนี่ อุ๊ยตาย แบ่งๆ แหน่ บางเทื่อข้อยก็บ่ทันพวกเจ้าเด้ มา มากินก้อย คืออยู่ เหล้าขาวจักโบกเนาะ โบกใหญ่ๆ เนาะ <laughs> กินก้อย กันเจ้าจ่มเจ้าป้อยเนาะ อุ๊ย แรง กันเลยเหรอ จ่มปุ๊บโยนใส่เลยเหรอ ตายแล้ว คือโหดร้ายแท้ เจ้าก็เว้าเกินจริงเนาะ บ่ต้องใช้ข้าวสารเสกก็ได้ หยอกหยอก ตินึกว่าแต่เอาจริง สิได้เตรียมตัว สิได้เตรียมตัวป้อย ใส่หยังน้อ บ่รู้ บ่รู้คือกัน คนที่จ่มเก่งขนาดนี้เป็นของเธอแล้วนะ คือสิให้เป็นไวแท้ หมาเมื่อย บ่ มันเป็นฟิลเตอร์ มันขัดกันหมดทุกอย่างเลย ขัดหมด ในฟิลเตอร์เนี่ยมันขาว ขาวแล้วก็ขาวอะ มันผิดกับตัวจริง อันนี้ขาว ตัวจริง เขียว ในกล่องขาว แต่ตัวจริงเขียว